เลยนะครับนอกเหนือจากที่เราจะมีรายงานผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมและรักษาหายในวันนี้นะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้แก่โรงพยาบาลสุโขทัย ตามที่เกิดการระบาดระลอกใหม่ของไวรัสโควิด -19 ในประเทศไทยซึ่งการระบาดในครั้งนี้ส่งผลเป็นวงกว้างทำให้มีผู้ป่วยเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลต่างๆเป็นจำนวนมากหลายโรงพยาบาลขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์โดยเฉพาะเครื่องออกซิเจน high flow ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่มีความจำเป็นและสำคัญในการช่วยชีวิตผู้ป่วยภาวะหายใจล้มเหลวหรือว่ามีภาวะพร่องออกซิเจนรวมทั้งเป็นการเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตของผู้ป่วยได้มากยิ่งขึ้น สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีองค์นายกกิตติมศักดิ์และองค์ประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนาได้พระราชทานงบประมาณจากกองทุนชัยพัฒนาสู้โควิด -19 และโรคระบาดต่างๆจัดซื้อเครื่องออกซิเจน high flow จำนวน 530 เครื่องและมีพระราชานุมัติพระราชทานแก่โรงพยาบาลแล้ว 456 เครื่องในกว่า 80 โรงพยาบาลทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ
โดยที่โรงพยาบาลสุโขทัยนายวิรุณ พรรณเทวีผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยได้เป็นประธานในการรับมอบเครื่องให้อากาศผสมออกซิเจนอัตราการไหลเวียนสูงหรือเครื่องออกซิเจน high flow เพื่อใช้ในการรักษาผู้ป่วยโควิด -19 จังหวัดสุโขทัยจำนวน1เครื่องเพื่อเพิ่มศักยภาพและประสิทธิภาพในการดูแลผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยต่อไป
ครับซึ่งเครื่องดังกล่าวนะครับถ้าเกิดหลายๆคนยังไม่ทราบว่าออกซิเจน high flow นี่เป็นเช่นไรเนี่ยเนื่องจากว่าภาวะของผู้เจ็บป่วยโรคโควิด -19 ที่ติดเชื้อกันในขณะนี้เองเนี่ยที่อยู่กลุ่มสีแดง
ค่ะ
หากมีเรื่องของภาวะเชื้อลงปอดเนี่ยจะมีการอัตราการหายใจได้ตนเองค่อนข้างจะยาก
ค่ะ
เครื่องนี้จะช่วยเสริมประสิทธิภาพในการทำงานของปอดของผู้ป่วยให้มากขึ้นนั่นหมายความว่าจะเพิ่มอัตรารอดของผู้ป่วยเป็นอย่างดีนะครับ
แล้วก็ตัวออกซิเจนที่ใช้อยู่นี้ก็คือเป็นออกซิเจนเข้มข้นด้วย
ใช่ครับผม
นะคะ